Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูสเปคของมือถือจากค่าย Realme นะผมนั่นก็คือ realme C สามสิบสาม นะฮะ ซึ่งมือถือรุ่นนี้นะผมกำลังจะเปิดขายในประเทศไทยนะครับ ซึ่งมีกำหนดขายนะครับก็คือพรุ่งนี้นะครับผมก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ตุลานะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูสเปคกันนะครับว่า realme C สามสิบสาม จะน่าซื้อแล้วก็น่าสนใจขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ไป เริ่มต้นกันที่ขนาดและก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะฮะสำหรับ realme C สามสิบสาม เนี่ยมาพร้อมกับความหนาของตัวเครื่องอยู่ที่ แปดจุดสาม มิลลิเมตรนะฮะ น้ำหนักของตัวเครื่องจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัม ตัวเครื่องนะครับผมด้านหน้าเป็นกระจกนะครับ ส่วนด้านหลังแล้วก็ขอบของตัวเครื่องเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ ตัวเครื่องรองรับซิมแบบ Dual SIM นะฮะสำหรับหน้าจอนะครับผมเป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะฮะ ความสว่างสูงสุดที่ทำได้จะอยู่ที่ สี่ร้อย นิต ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วสำหรับอัตราส่วนของหน้าจอต่อตัวเครื่องนะครับผมจะอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Touch Sampling Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ สีสันของหน้าจอนะครับผมให้มามากถึง สิบหกจุดเจ็ด ล้านสีนะฮะ ความหนาแน่นของพิกเซลนะครับจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ พี พี ไอ ตัวเครื่องมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสอง ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ S Edition นะฮะสำหรับชิปเซตที่เลือกใช้นะผมเลือกใช้ชิปเซตของ Unisoc Tiger ที หกหนึ่งสอง บนสถาปัตยกรรมระดับ สิบสอง นาโนเมตร ซี พี ยู Octa Core จี พี ยู เป็นของ Mali จี ห้าเจ็ด นะฮะสำหรับหน่วยความจำภายในและ แรม นะครับผมมีให้เลือกทั้งหมด สาม ขนาดด้วยกันนะฮะ โดยที่ แรม นะครับผมเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ นะครับมีให้เลือก สาม กิกะไบต์ และ สี่ กิกะไบต์ สำหรับ ROM นะครับผมเป็น ยู เอฟ เอส สองจุดสอง นะฮะมีให้เลือกตั้งแต่ สามสิบสอง กิกะไบต์ หกสิบสี่ กิกะไบต์ และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ หาก ROM ไม่พอนะผมก็สามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอกได้อีกนะครับผ่าน Micro เอส ดี Card สามารถเพิ่มได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์นะฮะ มาดูต่อกันที่กล้องนะครับสำหรับกล้องหลังนะผมติดตั้งกล้องคู่แบบ Dual Camera นะฮะโดยกล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซล มาพร้อมกับระบบ พี ดี เอ เอฟ สำหรับอีกกล้องนะครับผมเป็นกล้อง คิว วี จี เอ นะครับผมความละเอียด ศูนย์จุดสาม เมกะพิกเซล ค่า F อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะฮะ กล้องหลังสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ต่อมามาดูต่อที่กล้องหน้านะฮะ กล้องหน้าหรือกล้องเซลฟี่นะครับผมให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้า เมกะพิกเซลนะฮะ ค่า F อยู่ที่ สองจุดสอง สามารถใส่ฟิลเตอร์นะครับ มีโหมด Beauty แล้วก็มีโหมด เอช ดี อาร์ นะฮะ และกล้องหน้านะผมยังสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate นะครับสำหรับลำโพงมีมาให้นะครับ แต่ว่าในสเปคไม่ระบุนะครับว่าเป็นลำโพงกี่ตัวนะครับ แต่คาดว่าน่าจะเป็นลำโพงเดียวนะฮะ อันนี้คาดว่านะฮะ แจ็ค สามจุดห้า ก็มีมาให้นะฮะสำหรับการเชื่อมต่อนะครับผม Wi-Fi เนี่ยรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ตรงนี้น่าเสียดายมากนะครับผมยังเป็น Micro ยู เอส บี อยู่นะครับสำหรับแบตเตอรี่นะครับผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะฮะ รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ สิบ วัตต์นะครับสำหรับสีที่จะวางจำหน่ายนะครับผมมีให้เลือกด้วยกัน สาม สีนะครับ ได้แก่ Sandy Gold Aqua Blue และ Night Sea นะฮะ นี่ก็เป็นสเปคอย่างเป็นทางการนะครับของ realme C สามสิบสาม นะครับว่าที่มือถือน้องใหม่นะครับจากค่าย Realme นะฮะซึ่งเป็นมือถือราคาประหยัดนะครับ โดยคาดเดาว่านะครับราคาเนี่ยก็น่าจะไม่แรงมากนะครับสำหรับใครที่รอมือถือราคาประหยัดจากค่าย Realme นะครับผมก็รอกันได้เลยนะครับวันที่ ยี่สิบห้า ตุลานี้ ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆในช่องผมนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม บ๊ายบาย